ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะพาทุกคนนะคะ มาดูงานวันไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ เย้ เนื่องจากว่าวันที่ แปด ที่ผ่านมานะคะ เหมือนจะเป็นวันไหว้ครูนะของทุกๆโรงเรียนนะคะ ซึ่งพี่ริต้าเนี่ยไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรนะคะ เพราะว่าพี่ริต้าเนี่ยขึ้นมหาลัยแล้ว แล้วช่วงนี้มันก็ปิดเทอมอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้มีการไหว้ครูหรืออะไรนะคะ แต่ว่าเพิ่งนึกขึ้นได้นะคะ ว่าแบบว่าเฮ้ยเดือนนี้นี่มันเป็นเดือนของการไหว้ครูนี่ก็เลยไป search นะคะ ว่าเขาไหว้ครูวันไหนกันนะคะ สรุปอ้าวไหว้วันที่แปดผ่านไปแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ แค่วันเดียวเรานะคะจะมาทำนะคะ กิจกรรมนี้ให้ทุกคนดูกันละกันนะคะ เป็นการจำลองในแบบ Brookhaven อาร์ พี ในเกม Roblox นี้นะ แล้ววันนี้นะคะ คนที่ร่วมคลิปไปกับพี่ริต้าด้วยนะคะ ก็มีน้องน้ำขิงนะคะพัชชาอนุวีต้า น้องนูริน อันดา กระแต น้องเทนนิส อองฟอง แล้วก็หนูโทมัสนั่นเองนะคะ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ย เราไปเริ่มดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะซาบซึ้งแค่ไหนไป
ดีค่ะ คุณครูอนง
อ๋อชื่อชื่อคุณลิต้าคีแคค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาอยู่กับวิชาภาษาไทย
สวัสดีค่ะ
มาที่คำถามแรกนะคะ วันนี้จะมีทั้งหมด ห้าคำถาม
I am Chinese นี่ฮาว
คำถามแรกก็คือ วันไหว้ครู ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ
หนูสวยจังเลยค่ะ สิบหกค่ะ
เหมือนจะไม่ใช่นะคะ มีใครรู้อีกบ้าง มีใครรู้อีกบ้าง วันไหว้ครูตรงกับวันที่เท่าไหร่
สิบเจ็ด
สิบหก สิบเจ็ด จริงเหรอ มันมันตรงกับวันที่สิบหก สิบเจ็ดเหรอคะทำไมทุกคนถึงตรงตรงตอบว่าตรงกับวันที่สิบหก สิบเจ็ดเหมือน search นะคะวันไหว้ครู วันไหว้ครูของปีนี้กะวันที่เท่าไหร่คะ วันไหว้ครูของปีนี้ต้องกับวันที่เท่าไหร่ นี่นะคะพี่ริต้า search Google นะคะ เขาบอกว่าวันไหว้ครูกำหนดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่สองของเดือนมิถุนายนของทุกปี ในช่วงเปิดเทอมของภาคเรียนการศึกษาที่หนึ่งของโรงเรียนในสังกัดการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันไหว้ครู สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ แปด มิถุนายน สองห้าหกหก ทำไมทุกคนถึงตอบว่า สิบหก สิบเจ็ด ทุกคน search Google ค่ะ Google แล้วค่ะ Google ต้องทำงานแล้วจังหวะนี้ใครจะตอบถูกยังไม่มีคนตอบถูกเลยค่ะ หรือว่าทำไมน้องถึงตอบวันที่ สิบหก สิบเจ็ดอ่ะ เพราะว่า สิบหก สิบเจ็ดแป๊บนึงนะ สิบหก สิบเจ็ด มันตรงกับวันศุกร์เสาร์นะ เดี๋ยวนะ หรือน้อง search ว่าวันครู วันครู สองห้าหกหกวันครูตรงกับวันที่สิบหกแต่วันไหว้ครูอะค่ะมันไม่ได้ตรงกับวันที่สิบหกนะคะน้องต้องแยกนิดนึงระหว่างวันครูกับวันไหว้ครูวันครูเนี่ยครูจะได้หยุดนะคะแต่วันไหว้ครูเนี่ยครูไม่ได้หยุดนะคะแล้วก็นักเรียนเนี่ยไปไหว้ครูนั่นเองนะน้องจะต้องแยกกันให้ได้นะคะนี่ไงมีคนตอบแล้วแปดเหรอคะอันดาถูกค่ะอันดาตอบตอบถูกคนแรกค่ะน้องต้องแยกนะคะระหว่างวันครูกับวันไหว้ครูนะคะวันครูจะตรงกับวันที่สิบหกมกราคมของทุกปีเลยนะคะครูก็จะได้หยุดนักเรียนก็จะได้หยุดด้วยนั่นเองนะคะแต่ว่าวันไหว้ครูเนี่ยหยุดไม่ได้นะคะเพราะนักเรียนจะต้องไหว้ครูนะคะก็ซึ่งปีนี้นะคะก็ตรงกับวันที่แปดมิถุนายนนั่นเองนะโอเค มา คำถามที่สองค่ะเล่นเกมดีกว่าไม่ได้นะคะนักเรียนตอบคำถามครูเดี๋ยวนี้เลยนะคะคำถามที่สองนะคะก็คือดอกไม้ประจำวันไหว้ครูคือดอกไม้อะไรดอกไม้ประจำวันไหว้ครูคือดอกไม้อะไรคะหนูสวยไหมคะไม่สวยค่ะหมั่นไส้ค่ะดอกกล้วยไม้ค่ะเพราะอะไรคะพี่ริต้าก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูก่อนดอกไม้ประจำวันไหว้ครูดอกไม้ประจำวันไหว้ครูนะคะคือดอกกล้วยไม้ไม่ใช่ดอกเข็มหรออ๋อเนี่ยดอกไม้ประจำวันไหว้ครูคือดอกดอกกล้วยไม้จริงๆด้วยเพราะอะไรอ่ะแต่ว่าพานไหว้ครูนะคะจะต้องมีดอกมะเขือหญ้าแพรกดอกเข็มแล้วก็ข้าวตอกอ้าวแล้วทำไมทำไมถึงเป็นทำไมถึงเป็นกล้วยไม้อ่ะทำไมกล้วยไม้ถึงเป็นดอกไม้ประจำวันไหว้ครูหนูสวยกว่าครูอีกค่ะโอ้ยมีคนตอบว่าดอกกล้วยไม้ดอกเข็มดอกเข็มดอกมะเขือดอกรักดอกกล้วยไม้ดอกเข็มดอกดาวเรืองหนูสวยกว่าครูและพี่โทมัสค่ะอ๋อก็คือจะแยกกันสวยให้ได้เลยใช่ไหมคะเฮ้ยแล้วนั่นเขาเป็นฝาแฝดกันเหรอคะเนี่ยอนุกับโทมัสเนี่ยเฉลยนะคะก็คือดอกกล้วยไม้ถูกค่ะคือเหมือนกับว่าดอกกล้วยไม้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของวันไหว้ครูแต่ว่าแต่ว่าพานเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยดอกถึงสี่ดอกที่เป็นเอกลักษณ์นะคะแต่ว่ากล้วยไม้เป็นสัญลักษณ์ประจำวันไหว้ครูโนรีนะคะบอกว่าสำหรับดอกไม้วันครูนะคะคือดอกกล้วยไม้ค่ะโดยคณะกรรมการจัดงานวันครูพศสองห้าสามเก้าพิจารณาเห็นว่าคุณลักษณะของดอกกล้วยไม้เนี่ยโอ้ <laughs> copy paste อย่างนี้เลยค่ะน้องนูรีโอ้โหคุณลักษณะเลยนะคะน้องนี่ copy paste แบบไม่เนียนเลยนะเนี่ยเราสวยกว่าค่ะจบข่าวจีนแดงมากค่ะ fake news <laughs> คือเป็นทางการมากอะของนูรีนอะโอเคโอเคกล้วยไม้ถูกค่ะคำถามที่สามนะคะคำถามที่สามคือคุณครูของทุกคนชื่ออะไรกันบ้างคะเออครูประจำชั้นน่ะครูนิดค่ะครูหญิงออรนิชครูบงเยาค่ะไม่ใช่ครูชมพู่ค่ะไม่มีครูลิต้าเหรอคะใช่สิพี่ริต้านี่ไม่ใช่ครูของทุกคนนี่พี่ริต้ามันเก่าแล้วก็อย่างนี้แหละครูออรนิชกับครูโอบอค่ะคุณครูเพนสี ครูซันนี่ค่ะ โอเคค่ะ โอเคโอเคโอเคของหนูกับอันดาเหมือนกันค่ะ เอ้าอันดากับอันนูอยู่ห้องเดียวกันเหรอคะเพิ่งรู้โอ้โหเรื่องบังเอิญอะไรขนาดนี้นะคะเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้พบเธอเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่สุดที่ฉันได้เจอโอ้เธอ อะไรวะเนี่ย <laughs> ขนลุกนะคะขนลุก Teacher ริต้าค่ะนี่ค่ะโทมัสตอบถูกค่ะดีใจมากค่ะเย้ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะขอเชิญเออนักเรียนทุกคนเนี่ยไปทำอะไรก็ทำได้เลยนะคะขอเชิญพักกินข้าวพักกินอะไรก็ได้เลยนะคะไป โอเคค่ะเอาเฮ้ยรีบไปไหนกันน่ะไม่คิดจะแบบว่า thank you teacher see you again next time have a nice day and good luck to you หน่อยเหรอเอาน้ำขิงอันนี้บอกหนูนั่งตรงนี้ค่ะหนูเมื่อยเฮ้ยไปไหนกันน่ะน้ำขิงว้ายน้ำขิงดูซอมบี้จับแล้วหนูไปไหนดิพี่พี่ไปไหนกันอ่ะเอ้าพี่พี่ไปไหนกันเอ้าพี่พี่ไปไหนกันอ่ะทำไมหนูไม่เจอใครเลยอ่ะว้ายพี่พี่ช่วยด้วยหนูกำลังโดนซอมบี้จับกินว้ายพี่พี่ไปไหนกันหนูยังไม่เจอพี่พี่เลยพี่พี่อยู่ห้องไหนกันพี่พี่อยู่ยิมเหรออ้าวพี่พี่ไปไหนกันอ่ะเออหรือพี่พี่อยู่ห้องนี้เหรอไม่มีเอาพี่พี่ไปไหนกันพี่พี่ไปไหนกันเอาพี่พี่ไปไหนกันวันนี้เป็นวันสงกรานต์ พี่พี่ไปไหนกัน พี่พี่ไปไหนกันพี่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 ไปไหนกัน น้ำขิงโดดเดียวเดียวได้ในทุ่งเล พี่พี่โอ้เออเจอเจอเพื่อนยังเนี่ยหนูเจอเพื่อนยังโอเคเจอแล้วนะคะโอเคโอเคเดี๋ยวเรานะคะไปรอในห้องพักครูนะคะอันนี้เรียกว่าห้องพักครูนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราจะไปรอตรงนี้ครูบาอาจารย์เฮ้ยวันนี้มันวันไหว้ครูนี่ทำไมไม่มีเด็กสักตัวมาไหว้เลยเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าว่าเด็กๆเขาทำอะไรกันนี่หุยเหมือนเด็กเขากำลังประชุมทำอะไรกันก็ไม่รู้นะคะจัดสถานที่ก่อนอ๋อเหมือนน้องเขากำลังจัดสถานที่ทำอะไรก็ไม่รู้นะคะเหมือนน้องจะซื้อ iPhone สิบสี่ Pro Max หนึ่ง สอง จี บี สี่ Purple ให้ใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเนี่ยนี่นะคะเหมือนน้องเขาวางแผนก็เสร็จแล้วเนี่ยจะไปไหนเนี่ยไปไป lighting room Lighting room อ๋อตรงนี้อ่าเหมือนน้องเขาจะจัดสถานที่อะไรก็ไม่รู้ตรงนี้นะคะหรือว่าจะจะสถานที่ให้เรา เราก็แอบดูอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> แอบดูโดยที่น้องไม่รู้นะคะแต่เราจะไม่เห็นข้อความของน้องเฮ้ยเฮ้ยสวยมากเลยอะว้าวรักครูลิต้าค่ะโอ้ยปื้มป่ำปุ้มปิ่มปุ้มป่ำอะไรล่ะปุ้มปิ่มสิโอ้ยปุ้มปิ่มจังเลยอะนี่แปลว่าน้องจะจัดสถานที่ให้พี่ริต้าใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเปิดเนี่ยนะโหวิวตรงนี้คือดีเวอร์อะครูบาอาจารย์นี่นะคะอุ้ยอุ้ยเหมือนมีเด็กนะคะมาดูเราด้วยนะคะเรากำลังนั่งทำงานอย่างขยันขันแข็งอยู่นะคะ วีต้าเมื่อกี้วีต้าเดินเข้ามาบอกแล้วบอกมาไหว้ครูค่ะมาไหว้ครูอะไรเรายังไม่ทันทำอะไรเลยนี่นะคะหรือหรือว่าน้องเขาเข้ามาแล้วแต่ว่าเราแต่ว่าเราแต่เราอยู่ข้างนอกเราเลยไม่เห็นตรงนี้นะคะนี่มาตามครูที่นี่สิเนี่ยครูกำลังนั่งรอนะคะอย่างตั้งจงตั้งใจโอ้โหอลังการเวอร์มีพรมด้วย Happy Teachers Day โอ้โห ว้าวยังไม่มีคนไปตามครูใช่ไหม นี่ฮะครูอยู่นี่เผื่อน้องมาแล้วพี่ริต้าไม่เห็นนะคะริต้าอยู่นี่ก่อนจะเป็นคนมาตามครูมาตามนางใครมาตามใครมาตามครูอาจิมน้ำจุ่มอาจุมน้ำจิ้ม love ยุงลายเซนแสนอร่อยน้องนะคะกะจะเซอร์ไพรส์นะคะพี่ริต้าแอบดูอย่างนี้ไม่เซอร์โพเซอร์ไพรส์อะไรแล้วนะคะเนี่ยเด็กๆนะคะกำลังทำเซอร์ไพรส์ให้ครูอยู่ใช่ไหมล่ะวายครูแอบดูหมดแล้วแหละ <laughs> เกลียดมากเลย love ยุงลายแสนอร่อยเนี่ยเฮ้ยเด็กมันทำอะไรกันหน้าห้องครูเนี่ยไหนดูซิเด็กจะมาตามครูแล้วเหรอ
สวยนะว่าไป
เฮ้ยน้องถือป้ายอะไรด้วยไม่รู้อะเฮ้ยนี่น้องจะตกแต่งมาถึงตรงนี้เลยเหรอฮะเอาเทนนิสมาทำอะไรในห้องครูฮะครูกำลังนั่งทำงานอย่าง Happy Teachers Day อะไรเนี่ย <laughs> มาแต่ป้ายนะคะมาแต่ป้ายเออแล้วนี่เข้ามาทำอะไรกันคะเด็กๆอ่ะอุ้ยอุ้ยดูลินดูลินมาคุกเข่าทำไมเราเขินนะเฮ้ยนูรีทำอะไรจะขอพี่ริต้าแต่งงานเหรอโอ้ยรับไม่ได้โอ้ยนูรินพี่ริต้ายังไม่พร้อมจะแต่งงานนะเข้ามาทำอะไรกันคะเด็กๆเกลียดหน้าน้ำขิงมากเลยค่ะทุกคนดูหน้าน้ำขิง ไม่ต่างกับอีกี้เป็นสกอยเลยนะคะพี่ริต้าเกลียดหน้าน้ำขิงมากเลยอ่ะ ดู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 พัชชาเป็นยาดมยังดีกว่าแล้วนะคะเดี๋ยวพัชชาเนี่ยอุ้ยเขามาทำอะไรกันคะเด็กๆมาหาครูค่ะมาทำอะไรอ่ะหาครูทำไมคะ
เราสวยค่ะ
สวยอีกแล้วเหรอ
ไปที่เวทีค่ะครู
ไปทำไมคะทำไมครูต้องไปด้วยคะเสร็จแล้วเหรอคะ
ไปก่อนค่ะ
ก็ได้ค่ะ
มีเซอร์ไพรส์ค่ะ
โอเคค่ะอ่าไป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 ค่ะเออนี่นี่มีคนคำร้องขอหมูนะคะไหนไหนไหนมีเซอร์ไพรส์อะไรให้ครูฮะเฮ้ยเฮ้ยดูทางเข้าทางเข้างานไหว้ครูเฮ้ยตืดดืดดืดโอ้โหอะไรเนี่ยนี่มันอะไรกันเนี่ยเฮ้ยทางเข้างานไหว้ครูค่ะไหนเราเดินไปนะคะตืดดืดดืด เราจะมีเพลงวันไหว้ครูด้วยลมหายใจเข้าคุณจะเปิดเพลงนะคะลมหายใจออกอุ้ย Happy Teacher's Day พวกเรารักครูริต้านะคะโอ้ยโอ้ยทุกคนดูสินี่นะคะอันนี้คืองานที่นักเรียนจัดให้เรานะคะเป็นงานวันไหว้ครูนะคะในโรงเรียนคีแคคุกคิกของเรานะโอ้ยดูสิโอ้ยเขินจังเลยอะแล้วครูต้องไปนั่งตรงไหนคะเนี่ยครูต้องไปไหนต่อคะครูต้องไปไหนต่อคะอันนี้ไออันนี้คือครูครูควรไปไหนต่อคะครูควรไปบนเวทีไหมคะ น้องงงพี่ริต้าก็งงนะคะเอาเป็นว่าครูจะเดินขึ้นเวทีไปละกันนะคะครูอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะพัชชานะคะบอกว่า Happy Birthday ค่ะเดี๋ยวค่ะนี่ไม่ใช่วันเกิดครูนะคะมันฟุ้งมากเลยค่ะไฟไฟแสงสว่างตรงนี้มันฟุ้งมากเลยค่ะมองใครแทบไม่เห็นเลยนะคะ I will be a singer ฉันจะเป็นนักร้องอย่าบอกนะโทมัสจะร้องเพลงอะตอนนี้คือมองไม่เห็นหน้าใครเลยมันฟุ้งมากเลยนะคะอุ้ยน้องต่อแถวกันนะคะแล้วน้องก็ร้องว่าเตรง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 บาเจ ราจาริยาโห ติ กุนุน ตานา นุสาสกา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกดังดอกไม้บานไม่ใช่แล้วนะคะน่าจะผิดเพลงนะคะโอ้ยตรงนี้มีด้วยวันไหว้ครูประจำปีสองห้าหกแต่ทำไมไฟมันฟุ้งขนาดนี้มันฟุ้งที่อะไรอะทุกคน พี่ริต้าอยากรู้ฟุ้งที่แสงที่มันส่องเข้ามาเหรออุ้ยเหมือนมีน้องน้องจะแบบนักเรียนมีดอกไม้มาให้เออดูสิเด็กๆเขาต่อต่อแถวทำอะไรกันน่ะอุ้ยต่อแถวถือดอกไม้ด้วยอ่ะโอ้ได้ได้ได้เด็กๆมาแล้วกระแตอุ้ยอะไรอะอะไรอะยังไม่แต่งงานตอนนี้นะยังไม่แต่งงานนะไม่ให้ดอกไม้ครูหน่อยเหรออ่านี่ไงนี่ไงอ่าขอบคุณค่ะ อุ้ยน่ารักมากเลยอะดอกไม้ด้วยอะอุ้ยเทนนิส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 มาค่ะว้ายอะไรเนี่ยเอา iPad ให้ครูเลยเหรอคะไม่เอาดอกไม้ให้ครูก่อนเหรอคะอันนี้เป็นของขวัญให้ครูเลยเหรอคะอ๋อครูบอกอ๋อเมื่อกี้หนูหนูหนูให้ผิดค่ะอ่านี่นี่ค่ะได้แล้วขอบคุณมากค่ะ ต่อไปเนี่ยใครพัชชานะคะพัชชาอุ้ยดอกไม้สีขาวนะคะของน้องพัชชากราบโอ้โหมีกราบทิพย์ด้วยนะคะเนี่ยไม่ลงไปคานเลยเหรอคะโอ้มานี่นะคะน้องยาดมขอบคุณมากค่ะอุ้ยน่ารักมากต่อไปน้องนูรีนอ่ะนูรีนมาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะสุขสันต์วันไหว้ครูนะคะกราบโอ้ย ขอบคุณมากค่ะนี่ค่ะดอกไม้ขอบคุณค่ะ ครูนี่ก็คือมีหน้าเดียวเลยนะคะครูริต้าคีแคะอันดานะคะ love ยุงลายแสนอร่อยขอบคุณค่ะ น่ารักมากๆโอ้ยกลับกลับกลับไปเลยนะคะอองฟองค่ะอองฟองรักครูริต้าค่ะอองฟองรู้สึกว่าตัวละครหนูเหมือนตัวจริงมากเลยอะลูกขอบคุณค่ะ จับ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 เด็กเคยเห็นจับหรือเปล่าจบเลยพี่ริต้าว่านะน้องตั้งใจเขียนมายาวยาวแบบยาวมากอะแต่ว่าน้องลืมพิมพ์ศูนย์ศูนย์นะคะคือน้องยังเด็กอยู่โอ้ยกลับเลยนะคะไปเลยไปเลยไปเลยไปโอ้ยเสียดายอะน้องพิมพ์อะไรมาไม่รู้ยาวมากเลยแต่พี่ริต้าอ่านไม่ได้อะนี่นะคะต่อไปย่อมาแล้วดึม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 อ้าวตกเวทีมุกนี้ไม่เล่นแล้วคะเนี่ย Happy วันไหว้ครูค่ะขอบคุณค่ะ ว้ายอะไรเนี่ยว้ายฟุ้งมากกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อัญชลีต่อไปจะเป็นวันทาใช่ไหมวันทาอภิวาทโอ้โหกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์กันเลยทีเดียวเชียวเล่นใหญ่นะคะโอเคค่ะอ๋ออภิวาทเป็นอย่างนี้เลยนะคะโอเคไปไปใครก็ได้ค่ะเก็บศพโทมัสไปด้วยค่ะครอกมันฟุ้งอีกแล้วค่ะเวทีฟุ้งอีกแล้วค่ะสว่างไปนะคะสว่างไปเอาอันนู โอ้อันนูโอ้โหเช็ดรองเท้าให้พี่ลิต้าเหรอคะเนี่ยเดี๋ยวแต่ถ้าทีผัวน้องเลยนะคะกราบค่ะค่ะอันดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบพานนะคะที่น้องๆเนี่ยได้ทำขึ้นนะคะให้กับคุณครูคีแคคูคิกนั่นเองไหนนี่นะคะอันนี้คือพานของน้องอนูนะโอ้โหโอ้ถึงขั้นก้มกราบเลยนะคะเขินเขินเขินเร็วมากมากกราบค่ะโอ้โหขอบคุณมากๆค่ะน้องอนูพานสวยมากๆเลยอ่ะอันนี้พานน้องอันดานะคะ ขอบคุณมากค่ะว้ายโอ้ยนี่น้องกลับหรือว่าน้องน้องลงไปกินยุงลายบนบนรองเท้าพี่ลิต้าเนี่ยเจริญเจริญนะลูกนะเอาพานไม่ให้ครูด้วยเอาพานเอามาทำอะไรเนาะไม่ให้ครูด้วยเวทีเริ่มเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะอันนี้พานของน้องกระแตขอบคุณค่ะเอ้ยแล้วใครมาวางพานบนหน้าครูเนี่ยเดี๋ยวครูจะตีให้เดี๋ยวเอาพานออกไปค่ะเดี๋ยวพานตรงหน้าครูเนี่ยคืออะไรกระดาบค่ะขอบคุณค่ะใครเอาพานวางหน้าครูเนี่ยนี่นะคะพานของน้องเทนนิสค่ะเฮ้ยเนี่ยพานหายไปแล้วกราบค่ะเจริญเจริญนะลูกนะนี่ไม่ได้ประชดนะคะต่อไปพานของน้องอองฟองค่ะ <laughs> ชอบหน้าน้องอองฟองจัง น้องดูเหมือนตัวจริงรักครูริต้านะคะเอ้ยอุ้ยอย่าอย่าทำซึ้งสิพี่ริต้าเขินนะพี่ริต้าก็เขินเป็นโอ้โหกราบกันใหญ่ต่อไปมีใครอีกไหมฮะรู้สึกว่าจะมีคนก้มกินแมลงสาบอยู่ตรงข้างล่างเวทีอ๋อเนี่ยโทมัสนะคะตัวตึงของเราตัวตึงนะคะตัวชมพูมาเชียวนะคะ happy วันไหว้ครูนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับพานสวยๆนะคะขอให้เจริญเจริญยิ่งยืนนานนะคะขอให้แซ่บๆนะคะแซ่บๆคืออะไรคะพี่ริต้าจะกินน้ำพริกเหรอคะทานอร่อยมากค่ะโอเคค่ะกราบแบบเป็นจาคประดิษฐ์รอบสองอัญชลีวันทาอภิวาทโอเคค่ะกลับแบบเบญจางคประดิษฐ์อันนี้คือตุยค่ะครอกง่วงนอนฟิวอย่าเพิ่งหลับตรงนี้ค่ะกลับที่ก่อนค่ะละเมอนะคะละเมอไปค่ะเอาละเมอกลับไปเอาละเมอตกตกเวทีอีกเอาหนูรักครูริต้ามากค่ะครูคือครูที่ดีที่สุดของหนูเอ้ยซับสู รักมากนะคะเอ้ยเขินนะคะเขินอันนี้คืออาการของคนเขินอยู่นะคะตัวบิดนะคะตัวบิดหนูจะไม่มีวันลืมบุญคุณของครูริต้าเลยเอ้ย นี่นะคะน้องให้ของขวัญครูริต้าด้วยขอบคุณค่ะเดี๋ยวครูจะเอาไปแกะที่บ้านนะคะโอ้ยซาบซึ้งนะคะอองฟองอองฟองนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยขอบคุณมากค่ะเอากระแตกระแตหนูยังพิมพ์ไม่ได้ก่อนลูก เอาโทมัสค่ะโทมัสโทมัสค่ะโทมัสก็เตรียมพิมพ์ไปเลยนะคะเพราะว่าพิมพ์แล้วอาจจะจับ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 จ้าจะเคยเห็นจ้าหรือเปล่านะ
รักครูริต้ามากเลยนะคะแต่หนูสวยมากครูเป็นครูพวกหนูมาสิบปีแล้ว
จับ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 จ้าอีกแล้วเหรอ
Teacher Rita is beautiful
อุ้ยเขินจัง but I very beautiful เขาบอกว่าครูสวยมากนะคะแต่หนูสวยกว่าค่ะเชื่อค่ะ I want give a iPhone สิบสี่ Pro Max ที่ตัว จี บี ซี D Purple for you นี่นะคะเขาจะมอบของขวัญให้พี่ริต้านะคะก็คือเป็น iPhone สิบสี่ Pro Max ในส่วน จี บี ซี D Purple นั่นเองเฮ้ยเขินจังเลยอ่ะอุ้ยไหนลองใช้สิดูดีว่า แล้วทำไมแขนเราบิดขนาดนั้นขอบคุณมากๆค่ะน่ารักมากๆเลยหนูรักครู ดูจากกระแตนะคะพิมพ์แล้วเหมือนจะจำช้าหมดเลยก็เลยบอกให้น้องพิมพ์ทีละคำนะคะหนูรักครูจุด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 อีกแล้วหนูรักครูเอ้ากระแตพิมพ์อะไรไม่ได้เลยอะตอนนี้เวลาก็ผ่านไปประมาณแปดร้อยล้านชั่วโมงแล้วนะคะโอ้ยตอนนี้คนออกไปหมดแล้วอ้าวเฮ้ยออกจริงอ๋อน้องเข้ามาแล้วเหรอว้าวเฮ้ยอันดาอันดาอันดาออกเข้าใหม่แน่เลยน่าจะหลุดนะคะน่าจะค้างกระแตลูกหนูรักครูโอเคค่ะแค่นั้นก็ได้ค่ะพี่ลิต้าซาบซึ้งมากแค่นั้นก็ได้ค่ะหนูนี่ไงนี่ไงหนูรักครูริต้ามากที่อยู่กับหนูอะไรนะหนูรักครูริต้ามากที่อยู่กับหนูมาสิบปีรักครูริต้าโอเคค่ะเออสู้ชีวิตมากครูเห็นถึงความสู้ชีวิตของนักเรียนนะคะ
ของขวัญค่ะ
อุ้ยนี่มัน iPad Gen สิบห้านะคะที่พี่ริต้าอยากได้โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ถึงหนูจะอ้าวตาหนูก่อนอะ
<laughs> ขอให้อันนะก่อนถึงหนูจะไม่มีหนูจะไม่มีของขวัญโอ้โหให้โอ้โหแต่ละคำรู้สึกพี่ริต้าจะขาดใจตายนะคะถึงหนูจะไม่มีของขวัญให้แล้วไงต่อน้องพิมพ์ยาวมากโอ้พี่ริต้าตื่นเต้น
แต่หนูรักรักรักใครรักใครรักจับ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 ชาบ
โอ้โห shot feel มากรักครู
ครูจับจับชาบอีกแล้วจับชาบอีกแล้ว
โอ้ยมีแมลงสาบอยู่ข้างหลังด้วยนะคะแมลงสาบพัชชานี่นะน้องพี่ไม่ได้อีกแล้วนะครูริต้ารักครูริต้า
นะคะ
ครูริต้าก็รักหนูเหมือนกันค่ะไม่เป็นไรนะคะถึงหนูจะไม่มีของขวัญให้ครูแต่ครูมีของขวัญให้หนูนะคะเอาไปเลยค่ะ
ค่ะ
เอาไปค่ะครูให้ค่ะ
ครูคะหนูไปขี้มาค่ะ หนูรักครูริต้านะคะ I love teacher Rita
Love you ค่ะเอ้าทำไมพิมพ์ love ไม่ได้ครูคือครูคืออะไรมาอีกแล้วทีละคำครูที่ดีโอเคครูที่ดีแล้วไงต่อโอ้ my god แม่สาวหน่อยครูที่ดีโอ้จะขาดใจตายแล้วโอ้ ครูที่ดีสำหรับหนูสำหรับหรือเปล่าลูกสำหรับหนูอ่ะฮะเฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถุงเงินรวยแล้วรวยยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกโอ้โหลูกศิษย์รวยมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ
รักครูนะคะ
รักเหมือนกันค่ะ เอ้าเฮ้ยเอ้าทำไมปิดเวทีอ่ะขอบคุณมากมากค่ะ พัชชามีอะไรจะบอกครูไหมโอ้ยเขาให้คอมพิวเตอร์ด้วยน้องคนนี้
หนูชอบวิชาครูมากเลยหนูก็รักครูค่ะขอให้ครูมีความสุขนะคะ
ขอบคุณนะคะโอ้ยไม่ได้ได้โน้ตบุ๊กนะคะได้โน้ตบุ๊กตื้นตันมากๆเลยนะคะหนูไปกินข้าวก่อนนะคะโอเคค่ะเริ่มไปกันทีละคนสองคนแล้วโอ้ my god
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร นะใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจากครูบาอาจารย์ที่ถึงประชาความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี
โอ้ย น้ำตาไหลเลยนะคะเปล่าแล้วคะ
สายกีตาร์ดินเข้าตาให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
นักเรียนหายหมดแล้วส่งตรงจิตใจอะไรเนี่ยอบรมจิตใจหรือเปล่าโรคส่งตรงจิตใจนี่ส่ง อี เอ็ม เอส หรือเปล่าก็ประมาณนี้นะคะสำหรับงานไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในคลิปนี้นะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะก็ติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะเพื่อที่จะติดตามข่าวสารนะคะพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story จีจะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันนะคะใครนะคะที่ทำการไหว้ครูไปแล้วนะคะก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาข้างล่างด้วยนะคะว่าเออหนูได้เป็นตัวแทนวันไหว้ครูไหมหรือว่าหนูไหว้ครูไปแล้วครูหนูใจดีมากเลยนะคะแชร์กันได้นะคะพี่ริต้าอ่านทุกเมนต์นะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย